สวัสดีค่ะทุกคน 7 โมงเช้าเพื่อนๆเปิดร้าน เตรียมของก่อนนะคะ อากาศหนาวค่ะที่นี่นะคะ ฝนตกแล้วเขาอุณหภูมิลดฮวบเลยค่ะเพื่อนๆ กลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่ง ลมด้วย แต่มันไม่ได้หนาวเท่ากับตอนหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นค่ะตอนนี้ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เตรียมของค่ะ เยลลี่หมด
มาส่งเองอันนี้ครับ
ลูกค้าเข้าแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ยังเป็นคลิปขายน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ในคลิปเรามีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆดูเอานะคะ เราจะมีสูตรให้เลยในคลิปดูตามที่ป้าทำ ใครที่เพิ่งหัดขายนะคะ ค่อยๆเรียนรู้นะคะเพื่อนๆ ป้าจะขึ้นให้ว่าเมนูไหนหวานมากหวานน้อยเพิ่มหวาน หรือหวานปกตินะคะ เราก็สังเกตเอาเนาะเพราะว่าบางทีลูกค้ามาหลายๆแก้วป้าก็จะทำทีเดียวพร้อมๆกันมันก็อาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะ แต่เราค่อยๆดูค่อยๆเก็บเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ เรียนรู้เอา ทุกคลิปที่ป้าเอามาฝากมีประโยชน์ทุกคลิปนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าขายน้ำให้ดูเฉยๆนะคะ บางเมนูเราก็ต้องสังเกตเอา เราก็ต้องดูเอา เพราะว่าป้าไม่ถนัดเรื่องการแบ่งปันสูตรหรือว่ามาบอกสูตรเนาะ มันดูจะแบบ คือมันไม่ถนัดอะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีเวลาด้วย เราก็เลยให้ดูแบบนี้เลย ถ้าเอาคลิปขายน้ำเราขายจริงทำจริงเอามาให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจหรือว่าอยากจะรู้ว่าใส่อะไร ประมาณเท่าไหร่ยังไงแบบ ให้รู้ๆว่าแต่ละอย่างใส่เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงนั้นก็คอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มาแล้วป้าจะทำให้ดู สูตรอะไรก็ระบุมา แต่ว่าถ้าจะให้ป้ามาทำให้ทีละสูตร2สูตรให้ดูเป็นสูตรๆป้าไม่ถนัดค่ะบอกเลยบอกตรงๆนะคะ เพราะว่าป้าถนัดขายมากกว่าเนาะแล้วก็ทำให้ดูอย่างนี้ป้าว่ามันชัดเจนกว่า
กาแฟป้าทำเนี่ย
และอีกอย่างหนึ่งถ้าสอนไปเราก็ต้องไปเรียนรู้ใหม่อีกทีอยู่ดีละค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะแต่ละคนน้ำหนักมือ ของแต่ละคนก็ตักไม่เท่ากันช้อนแต่ละคนเนี่ยถึงจะช้อนโต๊ะช้อนชาช้อนเหมือนกันแต่ว่าปริมาณไม่เท่ากันหรอกนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องไปปรับเอาใหม่อยู่ดีถึงจะบอกสูตรไปเน็ตๆว่าใส่น้ำตาลเท่านี้นมเท่านี้แต่ละเมนูไปก็จริงนะคะเพื่อนๆ เราก็ยังต้องไปทำไปชิมแล้วก็ยังต้องไปปรับเอาแล้วก็ยังต้องไปปรับกับลูกค้าด้วยนะคะ ดูเอาอย่างนี้อันนี้คือป้าขายจริงๆทุกลูกค้าซื้อนะคะหน้าร้านจริงๆเลย หวานมากหวานน้อยความเข้มข้นของชาประมาณไหนดูสีชาแล้วเราก็ไปเทียบเอากับสีของเราเวลาเราชงนะคะ ในกล้องนี้ป้าไม่ได้แต่งสีไม่ได้แต่งแสงอะไรเลยนะคะแสงที่เห็นก็คือแสงจากข้างนอกที่มันส่องกล้องมาเฉยๆป้าไม่ได้มีไฟมีอะไร ในการตั้งกล้องนะคะแล้ว เมนูแต่ละเมนูป้าก็ไม่ได้แต่งสีนะคะอันนี้คือสีปกติที่เกิดขึ้นจากกล้องหน้าเลย เพื่อนๆก็ไปทำเอาดูความเข้มข้นสีประมาณนี้ระดับนี้ขนาดนี้นะคะนี่คือประโยชน์ของคลิปที่ป้าเอามาฝาก ไม่บางคนอาจจะคิดว่าป้าขายน้ำให้ดูขายน้ำให้ดูว่าเราขายดีจริงๆป้าก็ไม่ได้ขายดีมากนะคะทุกคน ป้าก็ขายได้ปกติเหมือนทุกคนนี่แหละค่ะวันหนึ่งก็1,000 กว่าบาท 2,000 อัพนะคะ สูงสุดก็นั่นคือต้องเป็นช่วงเทศกาลหรือช่วงที่คนมาเที่ยวเยอะๆ ปีใหม่สงกรานต์อะไรนั่นก็ว่าไปอีกทีอย่างหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่เคย มากมายซะจน ถึงหมื่นหรือว่า 5,000 6,000 ยังไม่เคยถึงนะคะเพื่อนๆ แต่ที่เห็นว่าป้าขายดีเนี่ยคือ ก็ป้าทำคนเดียว มันก็เลยดูยุ่งนะคะเวลาลูกค้ามาเยอะๆแต่ถามว่าเราอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะ แล้วป้าก็อยากเอามาฝากเพื่อนๆเอาคลิปมาฝากให้เพื่อนๆดูนะคะว่าวิธีการขาย เวลาเราชงแบบแก้ว 22 ออนแบบนี้ หวานปกติแบบนี้ถ้าหวานมากก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งป้าก็จะขึ้นให้นะคะเป็นข้อความว่าเมนูนี้หวานมากหรือหวานน้อยหรือหวานปกติ เราก็สังเกตเอาค่ะหวานมากใส่น้ำตาลจากปกติไปเท่าไหร่ หวานปกติใส่เท่าไหร่ นะคะแล้วเราก็ไปปรับใช้กันเอาเนาะ บางคนอาจจะว่าเอาคลิปมาให้ดูสนุกสนุกไม่ใช่นะคะเพื่อนๆมันมีประโยชน์ของมันอยู่ในคลิป นะคะถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตเราก็จะรู้ว่าเมนูไหนที่เราจะเอาไปใช้ได้ เมนูไหนที่เรา ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเอาเราก็ไปดูช่องอื่น มาประกอบกันนะคะเพื่อนๆอย่างบางทีอย่างป้าเนี่ยป้าก็ต้องไปดูช่องอื่นๆนะคะ YouTube ที่เขาสอนเกี่ยวกับน้ำเพราะบางทีเขาจะมีเมนูของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ แต่วาเลนไทน์เขาก็จะมีเมนูวาเลนไทน์นะคะที่ผ่านมาแต่ว่าของป้าป้าไม่ทำ เพราะถ้าเราทำเราก็จะต้องหาป้ายเขียนสูตรเขียนเมนูขึ้นมาใหม่อีกป้าก็เลยไม่ทำนะคะเพราะพื้นที่ป้าเขาจะกินเมนูพื้นๆ เมนูพื้นๆชาเขียวชาไทยโกโก้โอวัลตินอะไรพวกนี้แหละค่ะเมนูพื้นๆอะไรที่มันแปลกๆก็ จะมีเด็กๆอะค่ะกินแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะคะป้าก็เลยไม่เน้นนะคะแต่ว่าถ้าใครจะให้ทำให้ดูก็ได้นะคะสมมุติเราอยากรู้ว่าเมนูนี้ทำแบบนี้เราไปเห็นมาทักมาได้ค่ะป้าทำให้ดูได้แกะให้ได้นะคะทำเป็นแทบทุกเมนูแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ป้าไม่ทำขายในร้านเท่านั้นเองนะคะ อย่างลูกค้าเหมือนกัน ถ้าสมมุติใครอยากกินเมนูที่เขาไปเห็นมาอย่างกับตามร้านคาเฟ่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย มาบอกให้เราทำได้ค่ะ ลูกค้าบอกอร่อยด้วยนะคะ แต่ว่า ถามว่าทำไมป้าไม่ทำที่ร้านขาย เพราะเราไม่เน้นค่ะ เมนูดีๆสูงๆไฮโซแบบเมนูที่มันดูไฮโซไฮโซอย่างนั้นน่ะ เราให้เขาไปกินคาเฟ่ดีกว่าเนาะ เพราะเขามีเครื่องมีอุปกรณ์ การแต่งหน้าแต่งอะไรที่มันครบ ของเราเราก็ทำได้อย่างเขา แต่บางทีบางอย่างเราก็ต้อง มีอะไรเยอะๆอย่างเขาเราก็ไม่อยากจะหามาไว้อะค่ะ เพราะว่ามันเนาะสิ้นเปลืองต้นทุนนะคะ วันนี้มาบอกให้เพื่อนๆทราบนะคะ ว่าคลิปที่ป้าทำให้นี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ เราเลือกดูเอานะคะ ว่าคลิปไหนที่เราดูเมนูไหนที่เราดูแล้วเราเข้าใจเมนูไหนเราจะเอาไปใช้ได้นะคะ สมัยป้าขายใหม่ๆ ป้าดูเขา แทบทุกช่อง ช่องดังๆ ดูแทบทุกช่องนะคะเพื่อนๆ เมนูไหนที่เราคิดว่าแถวพื้นที่เราเอามาขายแล้วขายได้ลูกค้าโอเคเราก็นำมาขาย เมนูใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่มันจะเรียกลูกค้าได้ แล้วมันไม่หนีเมนูพื้นๆ ป้าก็เอามาขายนะคะ วิธีแต่งแก้วแต่งอะไรเราไม่ได้แต่งได้เองนะคะเพื่อนๆ เพราะเราไม่มีพื้นฐานการขายน้ำ แต่เราชอบดู ป้าก็ดูแล้วป้าก็มาประยุกต์การแต่งเอาต่างหาก พอเราขายไปเรื่อยๆ เราก็จะเกิดไอเดียของเราเองนะคะ วันนี้มาแบ่งปันกันนะคะ เพื่อนๆ มาแนะนำแล้วก็มาบอกถึงประโยชน์ของการให้ดูคลิปทำคลิปมาฝากนะคะทำไมป้าทำคลิปขายน้ำมันมีประโยชน์ยังไงนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนชอบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ หรือว่าใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมและทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แดงโซดา ธรรมดา นี่ก็ตั้งไฟ แดงโซดา ไม่ออกอะไร อย่าบอกนะว่าไม่ได้ซื้อนะ จริงสิ อะไร เรียกยายไม่ใช่จะเสียงดังไม่ใช่แค่นี้แค่ตัวครึ่งตัวแค่นี้ทำเป็นโวยวาย มีมดนะบอกฮะ ไอ้แป๋วก็ให้หยุด2 วันแล้วไม่รู้กับเขาอ่ะ เอาเลยค่ะ ช่างมันเอาเลยเอามันมาถุงนึงมันละมุดกินแต่มันไม่เกี่ยวกับอ้วนตันอยู่เนี่ย M150 ปีโป้ปั่น
เออเมื่อกี้จับ
M150 ปีโป้ปั่นนะคะ
จับโทรศัพท์จะรู้จะจับทำไม
จับทำไมก๋วยเตี๋ยวไม่อยู่วันนี้ กินอะไร
เซ็นอยู่เนี่ย
ร้านนู้นเคยกินไหม เตี๋ยวเรือ
ร้านนู้นหนูไม่เคยไปซื้อนะคะ
ร้านนู้นถ้าไปก็ขายคนเดียวคือเก่าเลยป้า ไม่มีใครอยู่ได้เลย ไม่เหงาหรอกชินแต่เพียงแต่ว่ามันสร้างร้านกันทำไมเยอะแยะ
ร้านนู้นชามละเท่าไหร่หนูไม่รู้
ก็เลยไม่ได้กินไม่ได้รู้กับเขา แต่ไม่น่าจะแพงกว่านี้หรอกน่าจะประมาณนี้แหละ40 บาท50 บาทอะ
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจ
จังหวัดบ้านเจ้าของเขาไม่รู้ อยู่ติด
พูดแต่ว่าบอกไม่ถูก
ไม่ถูกยังไงเลยต้องจำชื่อให้ได้สิเดี๋ยวจะกลับบ้านได้เหรอแบบเนี้ย
กลับมาได้